สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูหอยเขาเพาะนะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆต้องเอาไว้ที่ตะแกรงนะคะ เพลินเอาหอยมาไว้ที่นี่แล้วมันดึงออกยากก็เลย เนี่ยค่ะ ที่เอาไว้ที่ตะแกรงส่วนหนึ่งกำลังเพาะ นี่ ตัวนี้ก็คือเอาออกไม่ได้ เนี่ยค่ะ ไม่งั้นก็จะลงไปอยู่ข้างล่างใต้น้ำเอง อันนี้เราต้องไปเคาะลง นี่เพิ่งเพาะลง เราต้องมาเก็บแบบนี้ยุ่งยากนะคะ คือมันติดหนูก็เลยเอาไว้ก่อนแล้วค่อยเอาไปลงได้ แอบให้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กด้วยนะ นี่จริงๆต้องใส่แบบนี้นะคะ เพื่อจะให้เขาลงไปเลยไง เวลาเขาเพาะ จะได้ไม่ต้องมาคาอยู่แบบนี้ ถ้าเป็นกระตาดแบบนี้ เอาไว้เรียนรู้ อันนี้เพิ่งได้รังรอบแรกนะคะ ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา ห้าสิบตัว เหลือประมาณยี่สิบกว่าตัวค่ะ เรียนถูกเรียนผิด แล้วก็ซื้อไข่มารอบแรก ก็เหลือประมาณจากพันประมาณพันห้านะ พันห้าทั้งหมดสิบสองรัง ประมาณพันห้า ตอนแรกมันก็เยอะนะคะ เยอะมาก เยอะมากเลยนะ นี่เลี้ยงไปเลี้ยงมา น้ำเน่าบ้าง ทำงานไปด้วย ทำงานไปด้วย เลี้ยงหอยไปด้วย ทดลองไปด้วย เผื่อกลับไปอยู่บ้านจะได้ไปทำ ไป ไปทำเลย แล้วก็ทดลองที่นี่ เนี่ยนะคะ ที่ออกแล้ว เรียนรู้ไปเรื่อยละค่ะ เผื่ออนาคตได้ไปทำเกษตรที่บ้าน อันนี้ก็แอบเอาอาหารปลาดุกนะคะ ไซส์เล็ก ลูกเล็กแถวนี้ เนี่ยค่ะ ตัวเล็ก เอามาให้เขา เรียนรู้ไปเรื่อยค่ะ แต่เขาก็กินดีนะคะ เขาก็จะจับกลุ่มกันประมาณนี้ค่ะ ดูฝั่งนี้สิ เนี่ยค่ะ เขาจะจับเป็นกลุ่มๆอยู่ เพราะว่าเขากินอาหารปลาดุกอยู่ จริงๆต้องเอาแหนแดง โอ้ยแหนแดงว่ะ สาหร่ายพวง พวงกระรอกใช่ไหมคะ เอามาใส่แบบนี้เวลาเขาจะได้มีอะไรเกาะ เนี่ยเขาก็จะเดินไปเดินมากัน มีตายบ้างรอดบ้าง แต่น้ำต้องสะอาดต้องใส เนี่ยค่ะ นี่นะ ดูซูมได้ไหม ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ มีหางเขาก็จะเกาะตามหางตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นสาหร่ายพวงกระรอกแบบเนี้ยจะดีมาก เขาจะได้มีที่เกาะ ทุกอนู ก็มีไม่เยอะนะ เนี่ย เขาก็จะเกาะประมาณนี้ค่ะ เต็มเลย เดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ ชิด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  แบบนี้ดีกว่า เป็นรบกวนเขา ขอโทษนะ ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ ชอบ การทำเกษตร เผื่อเรา หนีโควิดกลับไปอยู่บ้าน ทำงานที่เราชอบที่เรารัก ไม่ต้องเป็น ทาสอารมณ์ของใคร นี่ เกาะกลุ่มกินอาหารใหญ่เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพ่อแม่พันธุ์ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ